텐데 까다로운 너도 yeah. Girl, I'm your candy. 기가 막힌 chemistry. 어른스러운 시나몬 좀 웃기는 미소 뭘 더 원해. Got me feeling like pop rock, strawberry, bubblegum. 주머니 속 향기 넘치면 All I want is you, my love. Candy, 난 기분 좋아질 텐데 Tell me what you're waiting for.
สวัสดีครับ พบกับรายการปล่อยท่า ห้า นาทีนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งตามคำเรียกร้องนะครูป้อมครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหเรานี่ห่างหายไปนานนะ
ห่างหายไปนานมาก
มัวแต่ไปเล่น TikTok กันนะ MonkeyTown
<laughs> ใช่ครับ
ไม่ได้มีเวลาเลย เพลงนี้นะครับก็เพิ่งออกมานะครับ เป็นเพลง Candy ของ BAEKHYUN
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นสมาชิกหนึ่งใน exo นะครับ
ใช
เพราะต่อนนี้สมาชิก exo นี่ก็ไม่ค่อยอยู่แล้ว BAEKHYUN ก็ต้องออกมาทำมาหากินนะครับ ก็เลยออกเพลงนี้ออกมานะครับ ก็เป็นท่าที่ค่อนข้างเป็นฮิปฮอปมากเลยนะครับครูป้อม
ใช่ครับผม
เป็นแนวอะไรครับ
แนวแบบ swag นิดนึง
อืมคือมันมันไม่ใช่เคป๊อปธรรมดาแล้วนะครับ
ใช่
มันเป็นแบบฮิปฮอปมันต้องแบบใช้พื้นฐานอะไรมากมายเลยนะครูป้อมเนาะ
ใช่ครับผม
วันนี้นะครับครูป้อมก็เลยจะมาปล่อยท่าเพลง
ใช่
Candy ให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็เต้นตามกันได้เลยครับ
ไปกันเลย อ่าโอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลย จังหวะนับก็คือห้า หกเต้นที่จังหวะที่เจ็ดนะครับ จังหวะที่เจ็ดคือห้า หกขึ้นเจ็ดแบบนี้นะครับแขนชี้ อีกข้างหนึ่งแขนแขนซ้ายอยู่ที่หน้าอก เจ็ดต่อไปจะเป็นการคลิกเท้าขวาก่อน ขวาแอนซ้ายแบบนี้นะครับ จะเป็นจังหวะที่เจ็ด แปดและหนึ่ง แขนเราจะเหวี่ยงแขนซ้ายไปด้านขวาเพื่อเตรียมตัวการหมุน อีกรอบนะครับห้า หก เจ็ด แปดและหนึ่ง ต่อด้วยขาซ้ายแตะออกแล้วแตะเข้าเหมือนเดิมเพื่อการหมุนนะ ดู หนึ่ง สองแบบนี้นะครับอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง วาง ทีนี้เราจะเพิ่มแขนขึ้นมา หนึ่งหมุนสองสาม แขนซ้ายแบมือ แขนขวาจับอยู่ที่ข้างเป้านะครับ ต่อที่สี่ ห้า เราจะหมุนมาที่หนึ่ง สอง สามย้ำสี่ ห้า สองครั้งย้ำสองครั้งนะ แตะก่อนแล้วค่อยย้ำสี่ ห้าต่อที่ หกให้เราเหมือนโยนลูกบอล หก อ่าเอาใหม่นะครับสาม สี่ ห้าโยนลูกบอลหกทีนี้แขนจะเป็นการ วนไปด้านขวา วนพร้อมกับยกเท้า ขวาขึ้นมาแบบนี้นะครับหก เจ็ด แปดและหนึ่ง อีกรอบนะครับโยนหก เจ็ด แปดและหนึ่ง อ่ะลองทวนตั้งแต่แรกนะครับผมห้า หก เจ็ด แปดและหนึ่งสองสามสี่ ห้า โยนหก เจ็ดแปดและหนึ่งอ่ะทีนี้ต่อเลยนะครับแปดและหนึ่งคือ ตอนเราวน แปดและ หนึ่งพอหนึ่งให้เราเวียงไหล่เลย ไหล่ให้ทำไหล่แบบนี้ก่อน ให้ฝึกวนไหล่แบบนี้ก่อนนะครับวนไปข้างหน้าแบบนี้ อ่า ต่อไปจะเป็นการ ย่ำพร้อมกับวน ดูนะครับ แปดและย่ำพร้อมกันเห็นไหม ให้ฝึกแบบนี้ก่อนย่ำย่ำวน ย่ำวน ย่ำวนแบบนี้นะครับ จังหวะที่เจ็ด แปดและหนึ่งอ่าทีนี้เราจะเพิ่มแขนขึ้นมาแล้วนะครับ เจ็ด แปดแขนซ้าย อยู่ด้านหน้าแขนขวาอยู่ด้านหลัง ดูนะครับ เจ็ด แปดและหนึ่ง สอง สาม จังหวะที่สองคือยกขานะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกย้ำเจ็ดแปดเราจะย้ำที่จังหวะที่เจ็ด แปดนะครับเป็น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะทีนี้ต่อเลย ต่อนะจังหวะที่ หนึ่ง เราจะดูขาก่อนนะครับเอาขาอย่างเดียวก่อน หนึ่งสอดสองสามย่ำสี่ แล้วก็ขาซ้ายกลับมาเดิมห้าสอดหกเจ็ดย่ำแปดแบบนี้เลยเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะทีนี้เพิ่มดีเทลขึ้นมา หนึ่งคือ เพิ่มหัว สองคืออะไรปัดมือขวาขึ้นสอง ทีนี้ย่ำไม่มีมือไม่มีหัว ปกติ เพิ่มดีเทลขึ้นมาคือหัว ฝั่งนี้คือสองแขนนะครับปะ ย้ำย้ำจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หกเจ็ดแปดแบบนี้เลยต่อเลยนะครับ จบที่แปดแล้วต่อไปเราไปด้านหน้าบ้าง ขาขวาก้าวมาด้านหน้าเวียงหัวเหมือนเดิมหนึ่งสองอันนี้เป็นการเทน้ำหนักไปด้าน ขวาซ้ายขวาซ้ายแบบนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จังหวะนะครับ ทีนี้เราเพิ่มแขนขึ้นมาคือ หนึ่ง สองและสาม สี่ สองและสาม สี่มันจะเป็นคำว่าเย่เย่เย่อ่าเป็นหนึ่งเย่เย่เย่สี่ ต่อที่จังหวะที่ขาก่อนนะครับ ห้า หก เจ็ด แปดแบบนี้ก่อนเตะก่อน and ห้าย่ำหกย่ำเจ็ดย่ำแปด รวมกันคือหนึ่งเย่เย่เย่สี่ ห้าเพิ่มแขนมาไปด้านขวา ซ้ายทีนี้ขวาซ้ายวน แบบนี้นะครับอ่ะดูด้านหน้าก่อน ขวา ซ้ายให้ฝึกแบบนี้ก่อนนะ วน อีกรอบนะครับขวาซ้ายขวาวนอ่า ต่อเลย หนึ่งเย่เย่เย่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าทีนี้ต่อเลยนะครับเป็น หนึ่งให้ทำแขนแบบนี้ก่อนหนึ่ง สองเหมือนสวมสวม สาม สี่แบบนี้นะครับ ตั้งฉากสวมตั้งฉากสวมอ่าเมื่อกี้เราจบท่าไหนเอ่ย ห้า หก เจ็ด แปดเป็นการก้าวเท้าขวาก่อน หนึ่ง สอง จะมีการยกขาขึ้นมาให้ทุกคนฝึกแบบนี้ก่อนนะครับตึงย่อ ย่อ ย่อ นี่ ย่อ ย่อแบบนี้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่เพิ่มแขนขึ้นมาคือ เก้า สวมคือย่อ เก้า ย่อแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าอีกรอบหนึ่งห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีนี้จังหวะที่ห้า ห้าให้วางเท้าลงแล้วก้มตัวไปด้านหน้าห้า เวียงตัวหกมันจะเป็นเอาตัวก่อนนะครับห้า หกแบบนี้ก่อนห้า หกอ่าเป็นห้า หกเวียงตัวหนีแขนแขนเราจะอยู่กับที่นะห้า หกแขนอยู่นิ่งอ่าทีนี้เราเป็น แขน ขวาขึ้นก่อน and เจ็ด and แปดแบบนี้ก่อนนะ ห้า หก and เจ็ด and แปด จบที่แขนขวาอยู่ล่างนะครับเป็น ห้า หก and เจ็ด and แปดแบบนี้เลย ทีนี้เราเพิ่มขาขึ้นมาคือ ห้า หก and เจ็ด and แปดแบบนี้นะครับ เอาใหม่ ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ก้มห้าหกและเจ็ดและแปดทีนี้ต่อเลย แขนจะเป็นแบบนี้ ปัดขวา ปัดซ้าย ชี้ปัดขวา ให้จำแบบนี้ก่อนนะครับขวาซ้ายชี้ขวาอ่าทีนี้เท้าจะเป็น ย่ำย่ำย่ำ skip แบบนี้นะครับ ขาจะเป็น หนึ่ง สอง สาม skip อ่ารวมกันก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นะ อีกรอบหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดไป หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าทีนี้ต่อเลย เอาขาก่อนนะครับขาจะเป็น เก้ายกเก้ายก เป็น ก้าวขาซ้าย ยกขาขวาก้าวเท้าขวายกขาซ้าย ทีนี้เราจะเพิ่ม detail ขึ้นมาคือการย่อ ย่อเหมือนเดิมเลยเหมือนท่าแรก เก้ายกเก้ายกอ่า ทีนี้แขนจะเป็น วนวนหมุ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 นแขนซ้ายจะอยู่นิ่งแขนขวาจะเป็นวนไปด้านหน้านะ จากขวาไปซ้ายแบบนี้เลย ห้า หก เจ็ด แปดแบบนี้นะครับ คือเมื่อกี้เรา skip ขาขวาอยู่หน้า เริ่มจากขาซ้ายก่อน ห้า หก เจ็ด แปดแบบนี้นะอีกรอบหนึ่ง ห้า หก เจ็ดไป ห้า หก เจ็ด แปดอ่าทีนี้ต่อเลย เก้า ขาซ้ายอยู่เก้าถอยหลังเลยนะครับแบบนี้นะ จบแปดนะถอย หนึ่ง แบบนี้นะครับสองจะเป็นการปัดลงสอง อ่าเอาใหม่นะ จะเป็น ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งยืดตัวลง สองให้ย่อลงยกเข่าขึ้น เอาใหม่นะครับหนึ่ง สองทีนี้จะเป็น สามให้เป็นปัดไหล่สองครั้งสาม สี่แขนจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ให้เพิ่มเท้าซ้ายขึ้นมาสี่แบบนี้ ขาจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ทีนี้เราเพิ่มขาขึ้นมาอีก ห้า หก เจ็ด แปดเอาใหม่นะอ่าดูจากด้านหน้าก่อนด้านหน้าด้านหน้า ขาซ้ายอยู่หน้าเริ่ม ห้าแบบนี้นะ เป็น ห้าขวาหกซ้ายเจ็ดขวาแปด เป็นห้า หก เจ็ด แปดแบบนี้เลยฝึกขาก่อนนะใครที่ทำไม่ได้ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าทีนี้ต่อนะครับ แขนจะเป็นอ่าแขนก่อนแขนก่อน ห้า หก เจ็ด แปดคือขวาลงก่อนห้า หกปัดเจ็ด แปดแบบนี้ ขวาลงขวาขึ้นขวาปัดซ้ายปัดขวา อ่าทีนี้เรามารวมกันคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะต่อนะครับแขนนี้จะเป็นห้า หก เจ็ด แปด ถ้ารวมคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแบบนี้เลยจบแปดนะทีนี้ต่อจังหวะที่ย่อก่อน ย่อ แล้วโดด โดดให้ได้แบบนี้ก่อนนะย่อโดดขาตึงค้างไว้แบบนี้ หนึ่ง สองอ่ะให้ย่อจังหวะนี้ and หนึ่ง สอง อ่าทีนี้ หนึ่ง สอง สามให้วางขาลง สามพร้อมกับดันมือไปข้างหน้า แล้วกลับมาชิดที่สี่ อ่ะอีกรอบนึงนะครับย่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อนะครับขาจะเป็นซ้ายสอดก่อน ห้าและหก เจ็ดและแปดอ่าขาจะเป็นสอดขาซ้ายก่อนนะ ห้า และหก เจ็ดและแปดแบบนี้เลย ทีนี้แขนจะเป็น เมื่อกี้เราจบที่สาม สี่ ปัด ห้าและหกและอ่าเพิ่มแขนนะครับเป็นห้าและหกและ แขนจะเป็น แทงไปข้างหน้าแบบนี้นะครับเหมือนเราวิ่ง แต่เหวี่ยงแขนไปด้านหน้า เจ็ดและแปดอ่า มันจะเป็น ห้าและหกและเจ็ดและแปดอ่าจบแล้วแค่นี้เองทีนี้เรามาทวนกันตั้งแต่แรกแบบช้าๆเลยนะครับมานับจังหวะนะ ห้า หก เจ็ด แปดและหนึ่งเวียงสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดและหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดข้างหน้าหนึ่งเย่เย่เย่ สี่ ห้า หกเจ็ด แปด หนึ่งสวมสองสามสวมสี่ข้างหน้าห้าหก and เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ and ห้าหกเจ็ดแปดโดนหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกและเจ็ดและแปด โอเค ไปเข้าเพลงกันเลย
까다로운 너도 yeah. Girl, I'm your candy. 기가 막힌 chemistry. 어른스러운 시나몬 좀 웃기는 미소 뭘 더 원해. Got me feeling like pop rock, strawberry, bubblegum. 주머니 속 향기 넘치면 All I want is you, my love candy. 넌 기분 좋아질 텐데 Tell me what you waiting for. 혼자 있는
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับเพลง Candy ของ BAEKHYUN บอกได้เลยว่าเพลงนี้เท่มากๆเต้นยากไหมครูป้อม
ก็ยากนะถามว่ายากไหมยากนะครับ เพราะว่าต้องนับจังหวะ ต้องจำจังหวะให้ได้ถึงจะเต้นได้นะครับเพลงนี้
เพลงนี้ต้องมีพื้นฐานอะไรถึงเต้นได้เพลงนี้
ต้องแบบมีมันจะมีผสมผสานฮิปฮอปด้วย swag มีการโยก ผสม เดี๋ยวนี้เอาฮิปฮอปมาผสมหมดเลยเคป๊อปพวกนี้
ครับไม่ได้เป็นการเต้นแบบล็อกล็อกแข็งๆแบบแล้วนี่ตอนนี้เขาเป็นฮิปฮอปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ
ใช่
lyrical ฮิปฮอปอะไรพวกนี้ซึ่งมันเอามาใส่ในนี้เยอะมากเลยก็ยังไงน้องๆทุกคนก็ไปฝึกกันได้นะครับเพลงนี้ที่เพจ Monkey Town Artist Academy นะครับตอนนี้มี YouTube แน่นอน
ใช
ปล่อยท่า ห้า นาทีแล้วยังมีของ
่
IG ด้วย Monkey Town แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับเรามีของ TikTok ด้วย
TikTok ด้วยนะครับผม
แอดอะไรครับ
Monkey Town
เอ็ม ที นะครับ
ใช่
มัง at monkeytown dot mt นะครับ
เอ็มที
TikTok เลยตอนนี้คนดูเยอะมากเป็นล้านๆเลยคุณล็อตครูป้อมเต้นนี่คนดูแบบหลายล้านมาก
ใช่
คือไม่เข้าใจเลยว่าตอนนี้ไทยแลนด์เรากำลังดังแล้วนะครับผม เวลาว่างเท่านี้
เวลาว่างเล่นเล่น TikTok
ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์นะครับฝึกฝึกการเต้นได้ติดตาม Monkey Town ได้ก็ขอฝากด้วยรายการนี้ปล่อยท่า ห้า นาทีกับเพลงหน้าติดตามชมนะครับบ๊ายบาย
까다로운 너도 yeah. Girl, I'm your candy. 기가 막힌 chemistry. 어른스러운 시나몬 좀 웃기는 미소 뭘 더 원해. Got me feeling like pop rock, strawberry, bubblegum. 주머니 속 향기 넘치면 All I want is you, my love candy. 넌 기분 좋아질 텐데 Tell me what you waiting for. 혼자 있는.